กินดิโอ้นี่คือเฮาอบเนาะอืมนะอ่ะพี่น้องเอ้ยถ้าผู้มักสดแน่นี่ยันบ่อิ่มอยู่เขาว่า <laughs> อ๋อน้ำหน่อยเด้เนาะพี่น้องเนาะอืมทางเราเผยเป็นคนมักสดได้พี่น้องเอ้ยเนาะต้มปูต้มปลาต้องใช้น้ำหลายๆ
อายกินข้าวแล้วบ่
ฮะโดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่ะพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยก็เดินทางขึ้นมาหาทางอ่าน้องเดือนหรือว่าไอ้เวียงเนาะแล้วก็ทางน้องนุ่งเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณช่วงอ่าเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าอยู่นี่ก็โอ้ยอยากย้อนแสงหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะมืดๆพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กลางทางเลยบ่าวบุญเผยก็ได้อ่าขึ้นมากันสองคนมื้อนี้พี่น้องเนาะทำงานทางเขาวาต้าวาจิตเพิ่นจักสิมาหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ถือว่าจะขึ้นมาอ่าเอาเอาอะไรเอาท่อแป๊บขึ้นให้น้องเดือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้เพื่อมาฮอดก็พอดีเกือบเที่ยงแล้วพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะป้าแต่ว่ามองไปเห็นนี่ทางเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นำเสาไฟอะเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นมาเข้าฟืนเข้าไฟให้ทางน้องนุ่งบ่นี่เนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวมาฮอดแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเข้าไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะป้าผู้ทรายทางน้องเดือนก็มาเรียบร้อยพี่น้องเนาะเออ <coughs> กองบักไงพี่น้องเนาะป้าแม่นดีเด้น้องพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นเข้าไฟทางน้องนุ่งน่ะเนาะไปหาน้องนุ่งก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาหาทางไปเวียงเพิ่นอ่าอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังอะไรลุกกุ๊กกัวดีเนาะโอ้บ่ได้มามื้อนั้นก็บ่ได้อ่าถามไทยทางน้องเพิ่นพี่น้องเนาะเออแสดงว่าไฟพี่น้องเนาะเข้าไฟใหม่เลยเด้นี่เนาะ <coughs> อ่าเด้อโอ้สร้างไฟเพิ่นมาเข้าไฟโอ้อ๋อสร้างไฟเองบ่ทางน้องแหน่อ่าสบายดีเด้อน้องแหน่
โดยสบายด
ป้าหากนมาเข้าไฟมื้อนี้บ่นี่
ี โดย
อืมเดี๋ยวทางสร้างไฟเพิ่นสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดยสบายดีสบายด
<laughs> ป้าโอ้
ี เป็นว่าทาน
โอ้โห <laughs> ตกใจเนาะ
จับไปโดนร้อนมือ
โอ้ อืม โอ้ มาทางน้องนี่เพิ่นนอนอยู่นี่ก็สิมีฟืนมีไฟแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กำลังเฮ็ดกิน
แทนแทนแทนเฮ็ดกินหยังอะน่ะ ป๊าโอ้
พวกลวกหมู
นะ อ๋อจูไฟอยู่ในเลยเนาะเบิ่งเบิ่งจ้ะพี่น้องให้เข้าเบิ่งก่อน อ่าบุกลุกห้องห้องน้องแหน่ได้บาดนี้ อ่าน้องนุ่งเพิ่นบ่ได้ออกมาบ่มื้อนี้
แล้วมาเอาตะปู
เมื่อเอาตะปู
บ่ได้แล้ว
อืม โอ้ระวังไฟไหม้หม้อเด้อนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย อ๋อ กำลังพดอุ้ยๆอยู่เนาะ นี่ปาเด้อ ดีใจนำน้องนุ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกับทางน้องแหน่เพิ่น อ่าได้ฟืนได้ไฟแล้วเนาะ
โดย
อ่า เข้ามาข้างในพี่อยู่
มา <laughs>
อืมเป็นได้เพิ่นเท่าไรค่าฟืนค่าไฟเพิ่นเข้าให้
ยังเข้ามา
ทำกับห้องน้องเดือนบ่
โดยแม่น
อ๋อซ้ำกัน
สำคัญ
อ๋อ
อ๋อมึงดู
สองล้าน
กินก็อีเลย
ฮะ
สอง
มึงกินก็อี
สิบสอง
โดย
โอ้สิบสองล้าน
ว่าเอามา
คือสายนี่เพิ่นนิ่งมาจากหม้องเดียวกันบ่
โดย
โอ้ดึงมาจากหม้องเดียวกันเลย
โดย
โดยโดยเนาะพี่น้องโอ้แม่นดีได้พี่น้องเนาะ อืมถือว่าเพิ่นเขามาให้มื้อนี้เลยนี่เนาะ
โดย
มื้อแลงนี่ ลองเลย
โดยลองเลยตอนแรก
เออลองเลยตอนแรกนี่เนาะ
เอาเครื่องเชียงมาไปยังลองเบิ่งก่อน จัดระวงก็จะรอดยังไง
<laughs> เอา เอาตู้มาลองก่อนบ่
เออจัดระวงก็เต้นกันจะรอดยังไง
อ่าสลองไล่ไฟใหม่ได้เนาะ
แม่นลองก่อน
ว่ามันสิกุ้มบ่คือบ่กุ้มเนาะ
แม่นเอาเบียร์
<laughs>
มาอีก
ทางสร้างไฟกันมาเอาตู้ลำโพงมาลองก่อนพี่น้องเนาะ น้องเนก็บ่ได้นอนแล้วว่าซั่น <laughs> อ่าดีใจนำดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ เอออันนี้คือเฮ็ดอยู่กินให้ทางสร้างไฟเพิ่นบ่
โดย
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าดีใจนำ ทางน้องๆเพิ่นเข้าไปซื้อเหล็กตะปูเนาะ
โดย
อืม นั่นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเห็นกับเพิ่นเฮ็ดหยังเด้สายยุ่งยางอยู่เนาะ ถือว่าเพิ่น อ่ามาเข้าไฟให้ทางน้องนุ่งน้องแหน่เพิ่น อ่าเด้อ ก็สิแบบ เพิ่มความสว่างขึ้นหลายกว่าเก่าพี่น้องเนาะเปิดเบิดคืนก็บ่มีตกแล้วบัดนี้
โดย โดย
<laughs> เพราะว่าใช้ไฟแสงอาทิตย์นี่มันเฮาใช้เบิดคืนก็ยัง อ่ามันตกเนาะ
โดย
อืมวางเบิ่งเด้อหม้อเจ้าเด้อ <laughs> ไฟไหม้หม้อเด้เนาะ ปาเฮ็ดเอ้าหั่น <laughs> หม้อก็สิขมไปเลยพี่น้องเอ้ย ปา เถอะ เป็นไรซีมึงได้ไหมบัดนี้
โอ้ยประกาศสิ้นยังบ่ชุกอยู่
ยังบ่สุกอยู่ ปาผดอุ้ยยังบ่กล้ายังบ่กล้าชิมอยู่
โดย โดยน้องๆมาเลยเด้
อืมทั้ง เอาลูกเจ้าไปทางใดซะ
ไปลิน
บริน
โดย
อ่า โอ้น้องเอ้ยเนาะ
น้องๆมาเลย
มาแล้วบ่ จ๊ะเอ๋สบายดีน้องนง
โดยสวัสดี
อ่ามาได้ใช้ฮะ
ตะบู
ฮะ
เด้
โอ้เอาตะปูนี่อืม
จะนำมาตาเถอะนี่
อันตะบ
เอามาเฮ็ดหยังน่ะ
ว่าสิตอกนั่นน่ะเพิ่นตอกแล้ว
เพิ่นตอกแล้วล่ะว่า
โดย
เพิ่นใส่ให้เรียบร้อยเด้
โดย
อืมระวังระวังไฟไหม้เด้เนาะไก่ไฟครับอืมโดยโดยดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามื้อแลงนี่ก็เปิดเลย
โดย
<laughs> มีไฟแล้วสาก
ถ้ามีตู้ก็ฉลองแล้วตอนแรก
อ่าสากฟืนสากไฟสบายแล้วบัดนี้เนาะ
โดยสบายกว่าเก่าแล้ว
โดย
ต่อดอกไฟใส่ดอกไฟเพิ่นให้จักดอกก็
สอง
สอง
สองให้ดอกหนึ่งน้องดอกหนึ่งเนาะ
โดย
พอดีเนาะแต่ว่าแสงที่เท่ากับตั้งไว้หมุมหนึ่งก็เพิ่มความสว่างอีกกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มันจะหุ่งพี่น้องเอ้ยอ่าดีใจนำสิบสองบ่เมื่อกี้นี่
โดย
อืมเอามื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่ได้เห็นอาจารย์รวม
อ๋ออาจารย์รวม
โดย
โดยโดยเป็นรวมพี่น้องเอ้ยเนาะอืมน้องๆคือหัวหัวยังก็
บ่
ฮะ
อยากหัวเราะดีใจ
ดีใจบ่เออเป็นผู้ใหญ่ทางใดน้องหนา
โดย ไอ้ทุมี
อาทุมีบ่โอ
โดย้
ผู้ใหญ่
เรา
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะอื
โดย
มอันนี้ช่วงนี้คือดำเนินการเรื่องไฟเนาะบัดอันน่ะยกเสาหยังเจ้าได้ซะมื้อใดก็
สอง
เดือนสอง
โดย
โอ้เดือนสองพี่น้องเนาะแต่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าได้อยู่เนาะ
โดย
เอ่อเฮาบ่ได้ขึ้นเด้เนาะเฮายกไว้ซื่อเนาะ
โดย
อืมนั่นแหละพี่น้องเนาะถือว่าดีใจกับน้องนุ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเฮ็ดหยังคือเพิ่นกินมื้อนี้
หมู่
หมู
โดย
โอ้ให้หมอแล้วจักฮะ
บ่นะ
ฮะเอ้าว่าเขามันคือน้ำน้อยเดียวนึงกินดิโอ้นี่คือเฮาครบเนาะอืมนะอ่ะพี่น้องเอ้ยอ่าไปเอาเบิ่งสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปทางน้องๆเพิ่นเฮ็ดอยู่ให้กินซะก่อนพี่น้องเอ้ยอึ๊บนี่อ่าเด้เพิ่นยังใส่กระดงกระดานอยู่เนาะ
แม่นตามกระดานอยู่
สายหยังมันน่ะดึงมาเช้านี้เลยบ่
โดย
โอ้ อ่ะพี่น้องเอ้ย ถือว่าถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้สาวเพิ่นก็ ยัง จัดสถานที่อยู่พี่น้องเนาะเพิ่นว่า เดือนสองทางน้องนงเพิ่นว่าเนาะ สิเริ่ม อ่าไล่ยกไล่ย่อ แต่ว่าตอนนี้ก็เดินไฟมาก่อนพี่น้องเนาะ ล้างผักกิน
โดย
อ่า กับอุบ กระดูกหมูเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เดี๋ยวตนเอง
มีแต่ซุเจ้านี่ออกมาพ่อแม่บ่ได้ออกมานำบ่
พ่อแม่ออก
ยังไม่ได้มา
หึ
เพิ่น
อยู่นะโอ
เพิ่นยังอ้ยู่นาอยู่
เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเพิ่นแหละคนมันเนาะ
โดย
โดยโดยถือว่าทั้งนี้ก็ ถือว่าน้องนุ่งกับน้องแหน่เป็นผู้เต้นผู้แลดำเนินการก็ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเนาะ
โดย
นะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่า มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาก็โอ้ช่วงนี้บัดช่วง เที่ยงหรือว่าบ่ายได้ไปจักนี่เนาะ แดดแห้งอีดีได้พี่น้องเนาะ
เรียนแล้ว
อ่าเด้อ แต่ว่าทางลูกๆเพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่ได้อยู่เนาะน้องแหน่เพิ่น
โดย
อ่ายันว่ายากเวียกแน่พี่น้องเนาะ เอาๆพี่น้องเนาะก็ดีว่าดีใจนำน้องนุ่งน้อง แหน่เพิ่นพี่น้องเนาะ ว่าได้ฟืนได้ไฟ อ่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่า อุปกรณ์ อ่าปีนเสาไฟพี่น้องเนาะ อ่าเด้อคักแหละคักแหละ ดินบล็อกก็ได้พี่น้องเนาะ โอ้ สายไฟ สิบสองล้านว่าซั่นเนาะ อ่าเด้อพี่น้อง อ่าพี่น้องเนาะ ไหลแล้วหรือบ่น้องนุ่ง
ยัง
ยังอยู่เนาะอืมทางน้องแหน่เพิ่นยังจัดพักอยู่ อ่ามื้อเช้านี้กินข้าวกับหยังซะน้องแหน่
มื้อเช้านี้กินต้มผัก
สมผัก
ต้ม
ต้ม
แม่น
โอ้ต้มผักหรือว่านึ่งผักเนาะ เอ่อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
พระก็ลุงมามีองพระอะไรกันที่เรามา
อืม
พาอยู่นอกหั้นเด้อยู่บ้านเป่าหั้นน่ะ
เพิ่นมาหาหยังเกาะ
หาผ้า
หาผ้าบ่โอ้ โอ้เข้ามาอยู่นี่ก็อบอุ่นดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แล้วก็มีแต่น้องแหน่เนาะนอนอยู่นี่เนาะ
ไม่อยาก
โดย
อืม
บางมื้อก็นอนบางบางมื้อก็เพิ่นนอนบางมื้อก็เพิ่นบ่ได้นอน
กับลูกพี่น้องเอ้ ย เอ่อเป็นเป็นบางมื้อเนาะ
โดย
แต่ว่าบัดนี้มีไผได้ก็สิได้มานอนอยู่แล้วบัดนี้ เพราะว่าช่วงนั้นเพิ่นนั่นน่ะเมื่อสากโทรศัพท์แหน่ทางน้องนงเพิ่นเนาะ
โดย
อืม เพิ่นซอยกันเฮ็ดอยู่ให้กินนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สบายพักก็เพราะว่าอยู่นำสวนเพิ่นเองเนาะ อ่าอยู่นำสวนเองพี่น้องเอ้ย
โดย
อยากยามใดดึงมาแล้ว <laughs> เพิ่นเป็นคนในบ้านนี่นะวะ
บ้าน
สร้างไผเพิ่นนี่เด้
แม่น
โอ้ โดยโดย
แต่คนละบ่อน เมืองเดียวแข้งเดียวหั่นแหละแต่คนละบ่อน
โดยโดย
ทางไปบ้านเพิ่นก็ ทางไป นากุจา
โอ้ วันนี้ทางน้องนุ่งน้องแหน่เป็นแม่ครัวเองเลยพี่น้องเนาะ อ่า
อันคือเราเฮ็ดบัตรตัวเองบัตรตัวเองบัตรโต เฮ็ดบัตรโต
นี่คือโอยอีก
เอาเฮ็ดเฮ็ดเนาะ <coughs> อ่า หอมกลุ่มกลุ่มอยู่เลยพี่น้องเนาะ อืม เบิ่งได้หนึ่งนี่คือแบบ แกงงูแกงหยังอะนะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำน้อยๆ ถ้าผู้มักสดแน่นี่ ยันบ่อิ่มอยู่เขาว่า <laughs> อ๋อน้ำหน่อยเด้เนาะพี่น้องเนาะ อืมทางเราเผยเป็นคนมักสดได้พี่น้องเนาะ ต้มปูต้มปลาต้องใส่น้ำหลายๆ ฮะ
อากินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ข้าวยังบ่ได้กินเลยสิแบก
กินมาแล้วเนาะ อ่าฮะ
กินเรื่อยๆไป
เออไว้สร้างเพิ่นแล้วเนาะ <coughs> สร้างเพิ่นไว้ไผเนาะ อ่าย่ออีกเนาะกินอีกก็ได้แล้วเนาะ <laughs> ก็กินกินอยู่ตลอดได้พี่น้องเลยเนาะ อ่า
กินชอบไปกิน
คักหลายคักหลายพี่น้องเลย
โดย
อ่า ก็แต่ว่าเพิ่นนิ่งมาแล้วเนาะแต่มีแต่ใส่กะลานเนาะ
โดย
ใส่กะลาน ไว้ คือสิไว้พุ่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิไว้หม้องใด
เอาไปหั่นบ่
แม่น
น้องว่าสิเอาไว้อยู่นอก
เอาไว้อยู่นอก
ก็ไปอะไรจังไหนเตะ ก็ย้อนอันเฮิมนี่แหละ บ่ดักเอ้ย เจาะ
อืมพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่ข้างนอกบ่
ตัน
โอ้ใส่ดอกนอก
บ่ดักไง
มันก็บังหลังสีคือเก่าแล้วเนาะ
ถ้าว่าสิ
ใส่ใส่อยู่พี่พักยัก
ถ้าว่าสิใช้เบื้องนี้บัดแบบ ดินบอกดินหยังก็เอาไว้อยู่พุ่น
เออ
ฮัลโหล
ให้เห็น ดินบอกนะ
จะไม่โทษโดนไหน
เจ้าก็ใส่ล้านนั่นแล้วก็
จนมอมเยอะ
เอาแสงอาทิตย์นั่นเด้แผ่นหนึงก็ เยื้องทางนี้ ใส่ในหนึ่งเนี่ยใส่อยู่พุ่นพุ่นติดติดกับติดกับกับคานไม้ตัวน่ะ
โดย
โอ้คานไม้ตัวนั้นเลออกไปพุ่น นี่น้องแหน่ เจ้าก็ใส่ยาวมาสิตินี่ มันก็หุ่งเลย ใส่อยู่บ่งนี่
ใส่วงนี้บ่
แม่นใส่บ่งนี้มานี่ มานี่มันเลออกมานี่แบบแสงอาทิตย์เจ้าไปพุ่นเอาดอกในเจ้าก็ใส่ดอกนึงนี่พู มันจะได้มาหุ่งกับดินบล็อกเลยเด้ทางนี้หุ่งเลย เอาดอกมัน มานี่ก็หุ่งแล้ว พอจะใส่พวกนี้มันมันสิบังนะสังกะสีคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย อืม
ไอ้ที่ ไม่ไม่แย่
อันนี้แนะนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าให้ให้มันแจ้งทางดินบล็อกนะเพราะว่า อ่า เพราะว่าเฮาก็ย้านอ่ามันหุ่งให้ ให้มันหุ่งดินบล็อกแน่นะ เออได้เลย นี่เออให้มันหุ่งกับดินบล็อกแน่เนาะ อันนี้อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเนาะบ่ยาก หรือว่าเจ้าสิใช้แบบนี้ก็ได้
ใส่อยู่นี่
เจ้าใส่คือเออใส่คือนี่ก็ได้
สิมางหั่นเด้มาง
เออ
กระตูบนี่อีกเด้
ฮะ
สิมางกระตูบอีกเด้
มั่งให้ยังน่ะ
เอ้ามังสิผู้คนอยู่นี่
โอ้มั่งแล้วก็ดื้อออกก็ได้เนาะเฮาใส่ชั่วคราวไปซื้อ
ชั่วคราวแบบ
แม่นพอได้ใต้อะเด้
ได้ก่อน
นี่มาใส่ข้างนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันหุ่งอยู่แล้วทางนี้
ตามเจ้าของมักเจ้าของมักมักมองใด
หาพี่ก็ได้น้องเนี่ยใส่กับไม้ไผ่นี่เลยก็ได้นี่ เพราะว่ามัน มันหุ่งข้างหน้าพี่เนาะใส่ง่ายแล้วมองเดียวนี่แหละแม่น
มัน ข้างในข้างหน้า
แม่น
เนาะ
แม่นหุ่งอีดอกนี่แหละ เนาะเออ โอ้
มีไอ้ปลาไหม ปลาตาไร
มาโอเคพี่น้องเนาะก็ถือว่า สร้างเพิ่นมาเข้าไฟให้ทั้งน้องนุ่งพี่น้องเนาะ ฮะ ก็ถือว่าดีมุกดีใจกับทั้ง ครอบครัวของน้อง น้องน้องแหน่เพิ่นพี่น้องเนาะ ฮะบ่าวเผยกับช่วงนี้ก็ป้าแดดแห้งเดียวพี่น้องเนาะ ก็จะได้ขอตัวจบคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะให้ทั้ง อ่าทั้งสร้างเพิ่นเข้าพื้นเข้าไฟแล้วก็กินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเนาะ อ่าเด้อดีใจนำน้องนุ่งเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าสุดซอยเข้ามาเรื่องพื้นเรื่องไฟอีกพี่น้องเอ้ย อ่าเธอ มาฮอดมาถึงก็ อ่าก็สีค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าทางน้องนงเพิ่น ก็มีมีฟืนมีไฟเป็น ของตัวเองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้สุดซอยเอาไฟเข้าให้ทางน้องนุ่งมื้อนี้พี่น้องเนาะเพิ่นว่ามูลค่าที่ว่า เอาไฟเข้ามานี่สิบสองล้านพุ่นเลยพี่น้องเนาะ อ่าเด้อ ถือว่า แพงอยู่ได้พี่น้องเนาะ โดยอาจังใดก็พังเบาเผยมาฮอดนี่ก็จะได้ขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย